สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดหีบอุปกรณ์ เจ็ด ดาวแบบสุ่มในแพ็กเกจอุปกรณ์ฉลอง แปด ปีนะครับ ก็คลิปนี้จะมาเปิดทั้ง สอง ไอ ดี นะครับ เป็น ไอ ดี ทางบ้านทั้ง สอง ไอ ดี เลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ทั้ง สอง ไอ ดี มากเลยนะครับ ที่นำ ไอ ดี มาให้ผมเปิดนะ ผมก็จะพยายามอ่าเปิดให้ได้เกียร์ดีๆ ทั้ง สอง ไอ ดี เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ โอเค มาเริ่มต้นกันที่ ไอ ดี แรกก็คือ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับผม ป้ายเหลืองนะครับ เป็น ไอ ดี ที่สวยมากๆเลย เพราะว่ามีเอลซ่านะครับผมอาริติกิอามานะครับผม เป็นตัว สาม ตัวที่คนหลายๆคนเนี่ยใช้ในทีมนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดได้เกียร์ดีๆเนี่ย จะสามารถเปิดได้ อาจจะสามารถทำให้ไอดีเนี่ยได้เกียร์ดีๆไปใช้ให้ตัวละครนะครับผม อย่างเช่นเอลซ่าอะไรแบบเนี้ยอามาอาริติกิแบบนี้ครับ เออ โอเค ก็ผมจะพยายามเปิดให้ให้ได้เกียร์ดีๆเนาะ ก็ทางบ้านบอกว่าอยากจะได้ห่วงยางหน้าร้อนนะครับ ผมก็จะพยายามเปิดให้ได้นะครับผม โอเค ก็ let's go ครับอ่าก็ใครที่อยากจะให้ผมเปิดก็สามารถส่งมาได้ที่ทางเพจ Facebook หรือไม่ก็ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ ผมก็รับเปิดอยู่นะครับ โอเค ผมขอแคปหน้าจอก่อนนะครับผม โอเค มา <laughs> เอาไว้ใส่หน้าปกนะ เออ เอาไว้ทำหน้าปกด้วยนะครับ ขอแบบกระดิกอีกสักเอ่อประมาณสักเจ็ดรอบนะครับ อ่ะหนึ่งรอบนะครับผม สองรอบนะครับ สามรอบนะครับผม สี่รอบนะ ยาวๆครับ ยาวๆนะ ไม่รีบร้อนนะครับ ห้ารอบนะครับผม หกรอบ รอบสุดท้าย เจ็ดรอบ ป้าบ เกียร์ดีๆมาไหม โอ้โห ของประดับต้นไม้คริสต์มาส โอ้โห อันนี้ดีมากๆครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ห่วงยางหน้าร้อน แต่เกียร์นี้ก็ดีนะครับผม เป็นเกียร์คริสต์มาสเจ็ดดาวที่ดีที่สุดในรอบคริสต์มาสนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ก็มีต้าน skill หลบ skill แล้วก็มีลดแร่นะครับผม เป็นเกียร์ของสายพลังนะครับ สามารถติดให้อามาทะเลสึใช้ได้น้อยๆได้นะครับ โอ้โห ถ้าเกิดว่าเล่นป้ายเหลืองเนี่ย เกียร์นี้เกียร์นี้ก็จะแบบ โอ้โห คือดีมาก ถ้าเกิดว่าจะเอาไอ้นี้เนี่ย เป็นไอดีเล่นป้ายเหลืองนะครับ ก็เกียร์นี้คือเหมาะมากนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ โอเค ดวงของโคจิยังไม่หมดนะ เออ โอเคครับคุณผู้ชมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองดีกว่านะครับ ก็ ไอ ดี นี้เจ้าของ ไอ ดี ไม่ได้บอกนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับ แต่ผมก็จะพยายามให้มันได้ในเกียร์เซตคริสต์มาสเซตจันทรา และก็เซตปีใหม่ละกันนะครับ อ่า หรือไม่ก็ อ่า อ่า หรือไม่ก็แบบเกียร์ที่ดีกว่านี้นะครับผมแบบว่าเกียร์ที่แบบค่าดีๆ เกียร์ดีๆ ในการใช้ให้ตัวละครนะครับผม ในการใช้กับตัวละคร เออ คือผมเนี่ยก็ไม่อยากจะเปิดให้มันเกลือนะ เพราะว่ามันแบบแพ็กเกจมันก็แพงนะครับแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับผมโอเคไอดีนี้ก็สวยมากเลยนะ มีแบบโทวะด้วยนะครับผมโอเคมาครับ ลุยกันเลยครับก็อยากจะได้แบบเกียร์ดีๆให้กับไอดีทางบ้านนะครับผมมา ป้าบนะครับเอากี่รอบดีเอาประมาณสักสามรอบแล้วกันนะครับอ่ารอบที่หนึ่งแล้วนะครับผมรอบที่สองนะครับ <laughs> สุดท้ายแล้วรอบที่สามป้าบเอาแบบรวดเร็วทันใจโอ้โหหมวกสุดแกร่งเลโอนาร์ดนะครับโอ้โห ได้เซตเลโอนาร์ดแน่โอ้โห ก็ สำหรับผมนะถ้าผมได้ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับคือผมไม่รู้นะว่าเจ้าของไอดีจะโอเคหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันก็โอเคแหละมันก็ยังดีกว่ามันก็ยังดีกว่ามันจะไปได้พวกเรดาร์ชั้นเยี่ยมอะไรแบบนี้นะเออก็ถ้าเกิดว่าไม่พอใจก็ต้องขออภัยเจ้าของไอดีด้วยนะครับที่แบบว่าเปิดได้แค่เซตเลโอนาร์ดนะ ดวงของโคจิก็เกือบจะตายแล้วนะครับดวงของโคจิเกือบจะโชคร้ายแล้วแบบเปิดไปได้เรดาร์อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ่อเกียร์เจ็ดดาวโอ้โหเกียร์เจ็ดดาวโอ้โห แสดงว่า โอ้โหถ้าเกิดว่าผมเปิดได้เกียร์ดีกว่านี้อย่างเช่นพวกห่วงยางหน้าร้อนไอดีนี้ก็คงจะไปได้ไกลนะผมขอสลับ option ให้เลยดีกว่านะ สลับ option เป็นรถแร่นะเออผมขอสลับให้เลยเฮ้ยระยะเวลาไม่เอาดีกว่าอยากจะได้รถแร่นะครับผม อันนี้คือแบบแอบแอบเจ้าของไอดีมาสลับ option ให้เลยนะครับเพราะว่าหมวกสุดแกร่งเนี่ยมันเหมาะกับ รถแร่นะ แต่ว่ามันจะได้ไหมก็ไม่รู้นะต้องรอดูอีกทีนะครับ เฮ้ยเอาจริงดิ ค่ารถแร่อยู่อุ้ยระยะเวลาที่ซันเรนเจอร์เนี่ยผมได้เยอะมากเลยสามรอบแล้วสามสี่รอบแล้ว แต่ว่าอยากจะได้รถแร่โอ้โหห้ารอบเลยเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยหลบ skill ก็หลายรอบเหมือนกัน อัตราสะท้อน ปึ๊บหลบ skill โอ้โหเต็มเลยนะเนี่ยหลบ skill เนี่ย อันนี้คือแบบยาวๆนะครับเผาผลาญคัมภีร์ให้กับไอดีเอ้ยรถแร่มาแล้วนะครับเผาผลาญไอดีให้กับไอดีทางบ้านเอ้ยเผาเผาผลาญคัมภีร์นะครับผมให้ไอดีทางบ้านประมาณนั้น เอ่อ ขอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบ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 ลืมลืมลืม อันนี้คืออัปเกรดให้เลยนะครับเออ ก็เดี๋ยวผมจะลองเลือกใส่ให้เลยแล้วกันนะ แบบว่า เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวให้เจ้าของไอดีไปใส่เองเลยแล้วกันแต่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ว่าจะใส่ตัวไหนเนาะเผื่อเจ้าของไอดีมาดูนะครับ อ่าหมวกสุดแกร่งแล้วก็อัพเคียวไปเลยนะครับเคียวน่าจะเหลือแหละโอเคร้อยห้าสิบไปเลยนะครับ ก็ ทีมเจ้าของไอดีใช้ทีมไหนเล่นเป็นหลักเนี่ยอุ้ยมีบาวแสงด้วยเหรออุ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆมีบาวแสงด้วยนะครับ เอ่อ น่าจะทีมแรกปะทีมแรกน่าจะทีมแรกแหละครับ อ่าใช่ใช่ใช่นี่จะทีมแรกนี่แหละ ก็ ผมแนะนำว่าให้ใส่ <laughs> เออมันมีแค่ตัวเดียวแหละคือนัตสึครับเออใส่ให้นัตสึนั่นแหละนะครับผม ใส่ให้นัตสึแหละอืมถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ให้นัตสึก็คงจะต้องใส่ให้บราวไฟนะครับหรือไม่ก็เป็นมูลดุริยางนะมันจะได้เป็นสายพลังตรงสายนะครับอ่า โหเสียดายมากถ้าเกิดว่าได้ห่วงยางหน้าร้อนนี่คือแบบจะเข้าท่าเลยนะอันตรงๆ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ ถือว่าโอเคแหละยินดีกว่าได้พวกเรดาร์พวกปากกาเนาะมาครับเดี๋ยวเราก็มาเล่น พี วี พี กันเลยนะครับผมก็ขอเล่นขอเล่นในดีเจ้าของอ่าในดีคนอื่นแล้วกันนะครับเล่นในดีตัวเองมันแบบมันก็เอาไว้เล่นในคลิปตัวเองประมาณนั้นแบบว่าในคลิปที่เป็นในดีตัวเองแบบจะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เออ โอเค มาครับรอบนี้ มา ขอขอลองขอลองบราวไฟนะครับเอ้ยไม่ใช่สิบราวแสงนะ บราวแสง บราวแสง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 อยากจะลองดูบราวแสงนะครับคือบราวแสงเจ้าของอันนี้เขาใส่เกียร์ เอ่อเจ้าของอันนี้ใส่เกียร์แบบไม่เน้นหลบ skill กับต้าน skill นะ เน้นเน้น damage ประมาณนั้นแต่ว่าตัว ตัวอื่นเนี่ยคือใส่เกียร์โอเคแล้วนะครับก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นอยู่หรอก เวลาจับ ไอ ดี คนอื่นเนี่ยมันทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้นะเออแบบว่ามันไม่ชินนะครับผมเพราะว่าจับแต่ ไอ ดี ตัวเองมาหลายหลายหลายเดือนหลายรอบแล้วนะครับ ไอ ดี ทั้งบ้านไม่ค่อยได้จับเลยนะครับ <laughs> เออก็มันเป็นความรู้สึก อีก feel นึงเลยอ่ะเออแบบไม่ใช่ ไอ ดี ของตัวเองแต่มาเล่น พี วี พี ของ ไอ ดี คนอื่นเนี่ยมันก็รู้สึก ประสบการณ์ใหม่เออประมาณนะครับ โอเค อีกสักสองรอบนะอีกสักสองรอบนะครับผม อันนี้คือไต่ลีก <laughs> โอเคมาหุยถ้าเกิดว่าได้ดีๆเนี่ยคือจะดีมากเลยนะก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ทั้งสอง ไอ ดี อีกรอบนะครับที่นำรหัสนี้มาอ่านำรหัสทั้งสอง ไอ ดี มาให้ผมเปิดนะและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะให้ผมเปิดนะครับก็สามารถทักแชทได้ที่เพจ Facebook KojiZ และหรือไม่ก็ Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับอ่า คือผมก็ยังรับเปิดอยู่นะถ้าเกิดว่าผมถ้าเกิดว่าผมปิดรับเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์ต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารับเปิดก็จะบอกว่ารับครับผมอะไรแบบนี้เนาะอ่าก็รอไว้ดูก็ลองลองทักมาดูครับ โอเคนะ แต่นะครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมเปิดเนี่ยต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะครับคือโอกาสที่ผมเปิดให้แล้วมันจะเกลือเนี่ยมันมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผมคือถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองกับดวงฟลุกๆของผมเนี่ยแบบฟลุกๆได้เกียร์ดีๆเนี่ยก็สามารถส่งมาให้ผมเปิดได้นะฮะเออ อ่ะอีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงนะครับโอ้สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อุ้ยเจอจะกล้าแสงไม่เอานะครับ ไม่เอานะอันนี้ก็ไม่เอานะครับ โอเคลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับไม่มีตัวกันบินนะคือผมไม่ใช้ตัวกันบินแล้วกันนะครับมันจะถ่วงทีม โอเค มา โอ้โห คือรอบที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ผมว่าผมก็โอเคแหละ ผมคิดว่าผมคิดถูกแล้วแหละที่ผมเติมไปใน ไอ ดี เกลือ คือฮิกุราชิโทวะมันแบบ พูดง่ายๆคือผมคิดว่ามันน่าจะติด meta แล้วแหละ หรือไม่ก็โกงแล้วแหละครับ เพราะว่าแบบมันช่วยทีมได้ดีมากๆอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันแบบโอ้โหแม่เจ้าถึกอย่างถึกอ่ะ เออ ถึกของโคตรถึกแล้วก็ skill ก็ดีนะครับ เออ combo ก็มีนะครับ โอ้โห ครบเครื่องอ่ะ ติดอย่างเดียวคือใช้แร่เยอะครับ ประมาณนั้น <laughs> ติดแค่อย่างเดียวคือใช้แร่เยอะ ที่เหลือคือไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับผมคือแทบจะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมแพ้คุณผู้ชมผมแพ้ ไม่นะเรียบร้อยครับ ผมแพ้เรียวนาด เดี๋ยวผมขอดูเกียร์หน่อย ผมขอดูเกียร์หน่อย <laughs> ไม่นะ มาแพ้มาแพ้รอบรอบสุดท้ายนะ มาแพ้รอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห เรียบร้อย โดนกอบลินยื้อไว้นะครับ เนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครจะเล่นสายการบินเนี่ย คือแนะนำให้เอาตัวที่แบบมีอ่ามีเครื่องสุดท้ายนะ อย่างเช่นชินละกอบลินอะไรแบบเนี้ย คือแนะนำให้เอามาเอามาเล่นครับ เพราะว่ามันจะแบบมันยื้อได้อะเอาง่ายหรือไม่ก็ความสามารถฟื้นพลังนะครับ อย่างเช่นริมูรุอะไรแบบนี้เนาะกับดัตอะไรแบบนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตเนมินนาบ๊ายบายครับผม